นักเรียนดูนะคะ การแก้สมการกำลังสอง ตัวแปรเดียวโดยใช้สูตร ชั่วโมงที่แล้วครูจะทบทวนให้นักเรียนที่เป็นแกนนำนะคะ เดี๋ยวดู คำตอบของสมการกำลังสองตัวแปรเดียวเป็นดังนี้ สมการกำลังสองตัวแปรเดียวที่อยู่ในรูป ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0เมื่อ x เป็นตัวแปร a b c เป็นค่าคงตัวโดยที่ a ไม่เท่ากับ0ถ้า b กำลังสองลบ 4ac มากกว่าเท่ากับ0แล้ว จะมีจำนวนจริงเป็นคำตอบของสมการซึ่งหาได้จากสูตร สูตรนี้ x เท่ากับลบ b บวกลบ รูท b กำลังสองลบ 4ac ส่วน 2a นี่คือสูตรนี้ในการหาคำตอบของสมการ แต่ถ้าเราเอาไปแทนค่าแล้ว b กำลังสองลบ 4ac เนี่ยมันน้อยกว่า0แสดงว่าไม่มีจำนวนจริงใดเป็นคำตอบของสมการนักเรียนดูตรงนี้ เราจะรู้ได้ยังไงว่า a b c คืออะไร นักเรียนตรงนี้ เห็นไหม a x กำลังสอง a คือตัวเลขหน้า x กำลังสอง b คือตัวเลขหน้า x แล้วก็ c คือตัวเลขปกติเท่ากับ0ถ้ามันไม่อยู่ในรูปทั่วไปนี้ นักเรียนก็ต้องจัดให้มันอยู่ในรูปทั่วไปก่อน ไปดูวิธีทำกัน จงหาคำตอบของสมการกำลังสองตัวแปรเดียวโดยการใช้สูตร ดูข้อนี้ 5x กำลังสองบวก 2x ลบ3เท่ากับ0วิธีทำ อันดับแรกนะ นักเรียนต้องหาก่อน a คืออะไร a เท่ากับ 5 b เท่ากับ 2 c เท่ากับลบ3เพราะว่าตรงนี้นี่เครื่องหมายลบด้วยเห็นปะลบ3เอามาหมดเลย A เท่ากับ 5a อยู่นี่ b อยู่นี่ c อยู่นี่ แล้วเราก็ต้องหาก่อนนะ แทนค่า b กำลังสองลบ 4ac อ่ะ b กำลังสองคือเท่าไหร่ b กำลังสองคือสองกำลังสอง ลบด้วยสี่ a คือห้า c คือลบสามอ่ะ สองกำลังสองคือสี่ลบ ห้าสี่20 20ลบ20คูณลบสาม ลบ60สี่ลบลบ60เท่ากับ64เพราะว่า ลบเจอลบตรงนี้กลายเป็นบวกเห็นปะ b กำลังสองลบ 4ac เนี่ยมันเท่ากับ64แสดงว่ามันมากกว่าเท่ากับ0ถ้ามันมากกว่าเท่ากับ0เราสามารถหาคำตอบมันได้ แล้วก็ จาก เขียนสูตรก่อน x เท่ากับ ลบ b บวกลบ รูท b กำลังสองลบ 4ac ส่วนเห็นว่าส่วนยาวนะ 2a จากตรงนี้เราก็แทนค่าเข้าไป x เท่ากับ ลบ b b ของเราคือเท่าไหร่นะ b ของเราอยู่นี่ b ของเราคือ2ลบ b บวกลบ รูท b กำลังสองลบ 4ac เราหามาแล้วคือ64คือตัวนี้ นี่ b กำลังสองลบ 4ac คือ64คือตัวนี้ แล้วก็ส่วนด้วย 2a อ้าว a ของเราได้ค่าแล้วคือ5หาค่าหน่อย เป็น x เท่ากับ ลบ2บวกลบ รูท64รูทนี่คือรากที่2ใช่ไหมคะรากที่2ของ64อะไร2ตัวคูณกันได้64ก็คือ8 8 64ถูกไหม ก็ถอดออกมาก็รูท64ใช่ไหมเท่ากับรูท8คูณ8 2ตัวเหมือนกันดึงตัวเดียวเพราะมันเป็นรากที่2แล้วก็ส่วนด้วย5 2 10 x ของเราจะเท่ากับ ลบ2บวก8ส่วน10และ ใช้คำว่าหรือนะคะหรือตรงนี้ หรือ x เท่ากับลบสองลบแปดส่วน10ตรงนี้นักเรียนอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมมันแยกมาเป็นสองตัวนักเรียนเห็นตรงนี้ไหมบวกลบ แสดงว่าแยกมาเป็นตัวบวกตัวหนึ่ง แยกออกมาเป็นตัวลบตัวหนึ่ง บวกลบตรงนี้แล้วเราก็หาค่า x เท่ากับลบสองบวกแปดได้6ส่วน10หรือ ลบ10ส่วน10ใช่ไหมตัดทอนหน่อย2 3 6 2 5 10อันนี้ตัดกันเหลือลบหนึ่ง ดังนั้น x จะเท่ากับ3ส่วน5หรือลบหนึ่งตรงนี้เราหาได้แล้วนะเดี๋ยวครูย่อกัน พอได้จากตรงนี้แล้วก็ ดังนั้น คำตอบ ของสมการ คือ3ส่วน5และลบหนึ่ง นี่ข้อแรกนะคะ ต่อไปไปดูข้อที่สองกัน 16y กำลังสองบวก 24y บวก9อันดับแรกทำอะไร หา a b c ก่อน วิธีทำ a เท่ากับ16 b เท่ากับ24 c เท่ากับ9อันนี้คือ a b c b กำลังสองลบ 4ac เราต้องหาในรูทก่อนนะ เท่ากับ24กำลังสองลบ4 a คือ16 c คือ9 24กำลังสองมีค่าเท่าไหร่ 576ลบกับ4คูณ16คูณ9ได้576ลบกันเท่ากับ0จากตรงนี้นะนักเรียนย้อนไปดูตรงนี้ ตรงนี้เขาบอกว่าถ้าค่า b กำลังสองลบ 4ac เนี่ย มันมากกว่าหรือเท่ากับ0เห็นว่ามันมีเครื่องหมายเท่ากับด้วย แสดงว่ามีคำตอบ เราก็ไปแทนค่า จาก เขียนสูตรทุกครั้งนะคะ x เท่ากับ ลบ b บวกลบรูท b กำลังสองลบ 4ac ส่วนด้วย 2a แทนค่า ลบ b ก็คือลบ24บวกลบ รูท b กำลังสองของเราคือ0เห็นป่ะเป็นรูทเป็นส่วนใหญ่นะ c ของเราคือ9เอ้ย a ของเราคือเท่าไหร่16ดูตรงนี้ ดังนั้น ลบ24บวกลบ รูทศูนย์ตรงนี้รูทศูนย์ตรงนี้มีค่าเท่ากับ0ส่วนด้วย16คูณ2เท่ากับ32ดังนั้น x จะเท่ากับ ลบ24ส่วนด้วย32x เท่ากับลบ24ส่วนด้วย32 x เท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนเพราะว่าลบ24เนี่ยบวก0มันก็ได้ลบ24ถูกไหม ลบ24เนี่ย ลบ0ก็ได้ลบ24เหมือนกันครูก็เลยเขียนเป็นตัวเดียว แม่2ตัด2 1 2 2 2 4 2 1 2 2 6 12ตัดอีก2 6 12 2 8 16 3 2 3 6 2 4 8ได้3ส่วน4ดังนั้น คำตอบ ของสมการ คือ 3ส่วน4อันนี้คืออันดับแรกเวลาทำก็คือหา a b c ให้ได้ก่อน ถ้าตรงนี้มันเป็นเครื่องหมายลบ 24y ตรงนี้แสดงว่า b เราจะติดลบ แต่ถ้าเป็นบวกมันจะปกติเลย แล้วก็หา b กำลังสองลบ 4ac ก่อน ว่ามันมากกว่าเท่ากับ0หรือน้อยกว่า0ถ้ามันมากกว่าเท่ากับ0แสดงว่ามีคำตอบ แล้วก็ใช้สูตรนี้ต่อเลย แล้วก็แยกเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบตัวหนึ่งต่อไปไปดูข้อที่3กัน z กำลังสองลบ4 z บวก13หาวิธีทำ a เท่ากับ1 b เท่ากับเห็นป่ะ b เท่ากับอะไรลบ4 c เท่ากับ13หา b กำลังสองลบ 4ac เท่ากับลบ4ทั้งหมดกำลังสองลบ4a คือ1 c คือ13 4กำลังสองลบ4กำลังสองก็คือ4 4 16ลบด้วย4คูณ13ได้52 16ลบ52น้อยลบมากก็ติดลบลบ36นักเรียนดูตรงนี้ b กำลังสองลบ 4ac ติดลบ ติดลบแสดงว่าน้อยกว่า0พอติดลบแล้วแสดงว่าข้อนี้เราก็ตอบไปดังนั้น ไม่มีคำตอบของสมการเท่านี้เลย